บอลกระโปก สวัสดีครับผมอยู่กับผมและทีมงานบอล กระโปกสำหรับพานี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกลาลีกาอาร์เจนตินาประจำวันที่ 20 เดือนมิถุนายนปี 2565 ก็จะเป็นศึกระหว่างคู่นีเวลล์โอลด์บอยเจอกับอาร์เจนติโนสจูเนียร์สำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 7 นาฬิกา อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านผลประกอบการย้อนหลัง5นัดล่าสุดของแต่ละทีมก่อนนะครับทางด้านนีเวลล์โอลด์บอยนะครับชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนทางด้านอาร์เจนติโนสจูเนียร์ชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ 1 สำหรับทางด้านสถิติการพบกัน 6 นัดหลังสุดนะครับทางด้านนีเวลล์โอลด์บอยนะครับชนะไป 1 นัดส่วนทางอาร์เจนติโนสจูเนียร์นะครับชนะไป 4 นัดแล้วก็เสมอกันอยู่ที่ 1 นัด อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมทางด้านนีเวลล์โอลด์บอยตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่ 3 ภายใต้การนำทัพของกุนซือฮาเวียร์เอสเตบันชากูเนติก็เพิ่งพาทีมบุกไปชนะทูเลเลสไปด้วยสกอร์ 1-0 ในรายการลีกล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็สมบูรณ์ 100% เพราะว่าไม่มีใครเจ็บเพิ่มเติมเข้ามาจากเกมก่อนแต่อย่างใดการจัดทัพคาดว่าจะยึดแกนหลักชุดเดิมที่ลงทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องเนื่องจากผลงานกำลังดีทางด้านนีเวลล์โอลด์บอยแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 โดยจะวางอีวานอาโบเดล่าลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้คริสเตียนเลมากับมาตินลูเชโนแล้วก็วิลเลอร์เปเลสและอาร์มันโดเมนเดสลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านจูเลียนเฟอร์นันเดสยืนเป็นกลางรับและก็จะให้รามิโรชอโดกับปาโบลเปเลสและก็นิโคลัสคาสโตรและมาโกสปอติโยคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางส่วนทางด้านของทางฮวนกาเชียรับบทเป็นหน้าเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ให้ทีม ส่วนทางด้านของทางอาร์เจนติโนสจูเนียร์ตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่ 6 ภายใต้การนำทัพของกุนซือกาเบรียลมิลิโตก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านเอาชนะอินเดเพนเดเต้ไปด้วยสกอร์ 2-1 ในรายการลีกล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามารบกวนแต่อย่างใดเช่นกันทางด้านอาร์เจนติโนสจูเนียร์แผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยจะวางมิสเกลอากอสตาลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้มิเกลเทอร์เรนและก็เควินอลิสเตอร์แล้วก็ลูคัสวิลลอมบาและมาติอัสกลาซาลงทำหน้าที่ส่วนฝั่งทางด้านของทางซาอุโตเวล่ากับกาเบียนคาราบาจายืนเป็นกลางรับและก็จะให้มาสตาโอโคโลเนลกับดิอาโกนุสและกาเบียลฟาเลติยืนเป็นกลางลุกคอยปั่นเกมสนับสนุนกาเบียลอาวาลอสกองหน้าตกเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทัศนคติในเกมนี้นะครับคู่นี้การเจอกันในช่วงหลังนะครับบอลก็ออกบ้านใครบ้านมันอย่างชัดเจนประจวบเหมาะกับที่ทางนีเวลล์โอลด์บอยนะครับที่กำลังเล่นได้เข้าฝักจุดเด่นคือเกมรับที่เหนียวแน่นเสียประตูได้ยากและก็เกมในบ้านก็ยังมีผลงานค่อนข้างดีแม้ว่าเกมนี้จะเจอกับทางอาร์เจนติโนสจูเนียร์ที่ทางบอลทันกันแต่ด้วยศักยภาพทีมแล้วนะครับก็ไม่ห่างกันสักเท่าไหร่แต่ผลงานในยามเกมเยือนก็ค่อนข้างหวังพึ่งได้ยากมองว่าทางเจ้าบ้านมีลุ้นเก็บแต้มได้ตั้งแต่1แต้มขึ้นไปจากเรทราคาที่เปิดมาเป็นราคาเสมอจึงน่าอยู่เชียร์ทางนีเวลล์โอลด์บอยเอาไว้ก่อนสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการเป็นราคาเสมอฟันธงทางนีเวลล์โอลด์บอยชนะ 1-0 ความมั่นใจอยู่ที่ 10% ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกลาลีกาอาร์เจนตินาระหว่างคู่นีเวลล์โอลด์บอยเจอกับอาร์เจนติโนสจูเนียร์สำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 7 นาฬิกาตรง ถ้าหากผิดพลาดประการใดเสียงอาจจะไม่บาดตูดใครก็ขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วย ถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานบอลกระโปกด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานบอล กระโปกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม